เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว Xiaomi เปิดเผยมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ในซีรีส์ Redmi 15 ที่น่าจับตามองอย่าง Redmi 15R 5G ด้วยสเปคที่น่าสนใจ และราคาเริ่มต้นเพียง 4,900 บาท แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือคุณรู้หรือไม่ว่าแบตเตอรี่ขนาด 6,000 mAh ที่ติดตั้งมาในตัวเครื่องนี้อาจทำให้คุณไม่ต้องชาร์จมือถือเลยทั้งวัน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่เคยสังเกต Redmi 15R 5G มาพร้อมดีไซน์บางเฉียบเพียง 7.99 มิลลิเมตร น้ำหนักเบาเพียง 205 กรัม แต่ภายในกลับซ่อนพลังงานมหาศาล ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สุด ในเซกเมนต์ราคาประหยัด ซึ่ง Xiaomi อ้างว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 1.9 วันเต็มๆ หลังจากชาร์จเต็ม 100%แถมยังรองรับการสัมผัสหน้าจอแบบ Touch 2.0 ที่ใช้งานได้แม้นิ้วมือเปียกน้ำ เทคโนโลยีที่เหมาะสำหรับนักกีฬาหรือผู้ที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งเป็นพิเศษ ในด้านประสิทธิภาพตัวเครื่องใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6300 ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Xiaomi ยืนยันว่าสามารถรักษาความลื่นไหลในการใช้งานได้ถึง 48 เดือน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเถียงกันได้ ถ้าชิปนี้ทำได้ดีขนาดนี้ทำไมราคาถึงยังถูกกว่าคู่แข่งอย่าง Realme หรือ Samsung ถึง 30%คุณคิดว่าคุ้มค่าหรือไม่ ด้านการถ่ายภาพมาพร้อมกล้องหลัก 13 ล้านพิกเซลที่รองรับ HDR และระบบปรับตั้งค่าอัตโนมัติแบบอัจฉริยะขณะที่หน้าจอขนาด 6.9 นิ้วมีความสว่างสูงสุด 810 นิต และรองรับการรีเฟรชภาพ 120 Hz ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกม หรือดูวิดีโอแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการติดตั้ง HyperOS 2 ซึ่งพัฒนาบน Android 15 ที่มีฟีเจอร์น่าประทับใจอย่างโหมดตัวอักษรขนาดใหญ่พิเศษ และการเพิ่มเสียงลำโพงสูงสุด 200%แต่คุณคิดว่าฟีเจอร์เหล่านี้เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือไม่ เรื่องราคานั้น Xiaomi ตั้งเป้าให้ทุกเซกเมนต์มีตัวเลือกด้วยราคาเริ่มต้นที่ 4,900 บาท RAM 4 GB Storage 128 GB ไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่ 1,300 บาท RAM 12 GB Storage 256 GB แต่ที่นี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่เคยสังเกต ทำไมรุ่น RAM 6 GB ถึงมีราคาเพิ่มขึ้นถึง 700 บาท แต่รุ่น RAM 8 GB กลับเพิ่มเพียง 400 บาท คุณคิดว่า Xiaomi ทำราคาอย่างนี้เพื่ออะไร หรือมันเป็นแค่กลยุทธ์การตลาดเพื่อให้ผู้ใช้เลือกซื้อ RAM 8 GB แทน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือผู้ใช้สมาร์ทโฟนชื่นชอบนี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด แต่ก่อนที่จะกดซื้อลองคิดดูสักนิด คุณคิดว่า Redmi 15R 5G คุ้มค่ากับราคาที่เสนอหรือไม่ หรือคุณจะเลือกยี่ห้ออื่นแทน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ